สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ ทุกคน มื้อนี้นะคะแซ่บนัวครัวหญิงนุชกับน้องนนท์นะคะ พามาเก็บหมาก พี่น้องเมื่อวานนี่เขาลักบักแอปเปิลแล้วมื้อนี้พามาลักบักกูสเบอร์รี่ เห็นบ่แผ่เต็มต้นอยู่ กูสเบอร์รี่พ่อปูได้อพี่น้อง <laughs> ลักของพ่อปูบ่แม่นลักดอกของอันหญิงนุชกับพ่อปูแหละนะคะส่วนเดียวกันเนาะ เพิ่นก็ตัดหญ้านะคะเสียงเพิ่นตัดหญ้าเนาะ อันก้มกุซูนี่เหมือนขโมยนะพี่น้องขโมยขโมยนะคะ ก็เลยปิดบังหน้าตานะคะ ทุกคน อันนี้กองมันนะกองมาใส่พร้อมเตรียมพร้อมมือนี่ เตรียมพร้อมนะคะโอ้ดอกทานตะวันกำลังไง
เอามาหลาย เก็บหมดเลยบ่
เก็บตัวนี้แล้ว ว่าตัวจอนต้นน่ะ อ๋อวานผู้ใด มื้อนี้นะคะ อันเขาบอกว่าฝนจะตกว่าซั่นพยากรณ์อากาศว่า แต่ว่า แดดเซย
ฮ้อน อันนี้เกิดใหม่บ่เนี่ย
แม่นโป่งไหม เอาเก็บเก็บ เก็บมาโลดใหญ่ๆไปล้างเอาแม่พาไปตำใส่น้ำปลาแดกแซ่บๆ
ยำมาม่าเลยสิ
โอ้ยกินได้เบิดได้เบิดซุอย่าง พุทธหน่วยใหญ่ๆนะคะทุกคนพอปูว่ามาเก็บเอาโลดว่าซั่น เราบ่เฮ็ดแย้มมื้อนี้ปีนี้พุทธะหน่วยบักใหญ่นึงพี่น้องเอ้ย เอาไปตำใส่น้ำปลาแดกบ่เฮา โอ้ยน้ำปักระวังน้ำปักเด้อน้องนนท์
น้ำแข็งที่น้ำต้นเนี่ย
แม่น พี่น้องสมมุติว่าบัดเป็นบักเล็บแมวเลยเนี่ยมีน้ำพร้อม สมมุติว่าเป็นบักยมก็ได้นะคะสมดีขนาดนะคะ บักยมหรือหมากเล็บแมวก็ได้นะคะ ต้นเดียวนี่เต็มกล้องเลยเนี่ยนุชว่า เห็นมานุนว่านั่น
มันก็ว่า
คุณแม่น่ะตื่นแต่ดึกหลายมื้อเช้าตีสี่พุ่นน่ะย้านแต่บ่ทันหมู่ ตอนนี้เกิดอาการหอบขึ้นนะ <laughs> เมื่อยหลาย ไปเล่นมานะคะ ไปเล่นเอ่อพาอเล็กไปเล่นมา เอาเหยียบต้นบักอือคุณแม่เด้อ ไหนขโมยพี่น้อง มันแดดแก่แล้วเสือคลุมหัว <laughs> เห็นบ่ พี่บ่เก็บไปกักซากอยู่ค่ะ
มันน้ำอยู่หั่นน่ะ
บ่มีน้ำไปเหยียบทางพุ่น มันมีต้นเดียวเด้ทุกคนมีมีหลายต้นนะคะหนึ่งพุ่ม สองพุ่มพุ่มมันแห้งดกค่ะนะสองพุ่มสามพุ่มสี่พุ่มห้าพุ่ม ประมาณหกพุ่มนะคะ พุ่มหมากกูสเบอร์รี่เนาะ บักยมบักยมนะคะ หรือว่าหมากเล็บแมวนั่นเองค่อยเมื่อยไร เมื่อยไรเมื่อยไร ย่างมาจะเป็นลมมาจะขี่จักรยานอยู่นนว่าย่างออกกำลังกายว่าซั่น มา ดกกักซากนะคะ ดกดกต้นน้อยๆอันนี้หญิงนุชเก็บเทียนึงอันนี้หน่อหมื่นเนาะเขามากิน ใครที่ได้ดูนะคะ คลิปก่อนหน้านี้นะคะหญิงนุชห่อแก้วปลาแดก ถ้วยนึงนะคะ มากินใต้ต้นอันนี้แหละ ต้นหมากกุชเบอรี่นะคะ นะ ได้รับอนุญาตแล้วนะคะ เก็บเลยนะคะ บ้านคือบักสมหม้อปะ ถ้าบักสมหม้อมันจะแข็งเนาะ เอาเขาปลูกคือว่าปลูกหอมแดงเนี่ย คุณแม่เอาไปปลูกกันนะไว้แล้วมันมีเวลาด้วยนะ
มันเอามาใหม่สิบ่
ห่อไปโดนแล้วดิจนว่าขึ้น
ไม่ได้ถ่ายมันเกิดก่อนบ่แม่
ฮะจัก
ไม่ถ่ายมันเกิดมา
สงสัยเนาะ มันว่าจะปลูกตอนแม่คานฐานอยู่นะ
ว่าเรื่องถ่ายมันเกิดนะ คือจังอันบักผักอิหยังหอมพอ
มันมา I hear the storm earlier.
Yeah.
Think gonna raining, but no, it's not a shame.
It didn't rain a lot here, but the thunderstorm went around.
<laughs> No. Yeah, they say hundred percent rain, but not <laughs> raining.
Uh, it's supposed to be tonight, I think, or tomorrow.
Ah,
Supposed to have a lot of rain this week, but
yeah, we need, yeah.
that'll only make the weeds grow.
Ah, they grow. And I have no water left.
No,
Empty the
we need some now.
Yeah.
Gooseberry picking?
Yeah. Ted say he not make the jam this year, so we just picking them.
Yeah,
Just make like spicy salad.
that's good. Ted all right?
Yeah, he okay, yeah.
Yeah, good.
He properly. What day today? Sunday.
Yeah.
Sunday in the home, yeah.
This one's more like a jungle.
<laughs> Nobody come this this year.
He never comes, does he?
No.
His son's supposed to be looking after it, but it's like a jungle.
No. Yeah, well, Ted said he live in Cambridge now.
Yeah.
That people.
Mm. He's not going to come here, is he?
<laughs> Lovely pot.
Yeah, it is. Chap who used to have it, he um, he went back to Edinburgh. He, he was a nice chap, lived at Milton,
Ah. Yeah.
Scotsman, and he looked after it ever so well.
<laughs> And he not come.
We'll see. Perhaps someone else will take it on.
<laughs> Yeah. อันนู้นนั่นแม่นุ่น
Could be.
เอามาถือให้แม่แม่จะเก็บสินะมันออกลูกแต่นั่นออกแม่ถือได้เนี่ยท้ายต่อ ท้ายต่อได้ เยี่ยมกัน
เก็บนะ
ใช่ละกล้องนะ กล้องมันไม่ใช่
นั่งเลยบ่เก้าอี้
มันเลยเอาเสียออกมันจะเปียก
มันบ่หักติ
บอกว่าแม่อ้วนๆยังบ่คะ สวัสดีสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีนะคะเฮ็ดกล้องตรงนั้นมันสิมาเต็มจอ คุณแล้วตะกี้มันนุ่นบ่ ต้องระวังพี่น้องหมากเล็บแมวเนี่ยน้ำมันไหล ต้องหันคุยกับอันพ่อใหญ่ข้างบ้านแล้วเอาม้วนม้วนพี่น้อง ยีนุชแล้วเอาโปกโปกอยู่ แล้วเราว่าอ่อนนิ่มผู้ดีแล้วกัน ผู้ดีอังกฤษเว้าคือลั่นแหละ ผู้ดีอุดรนี่เว้าโปกโปก โอ้เอ่อ เอ่อเสียงบ่นุ่มนวลนะคะแล้วเว้าเสียงนุ่มนวลคือหยังนะ ถ้าเราโสดข้อยสิจีบเลาอยู่ นี่เราบ่โสด นี่เราต้องเก็บให้มันหมด
Yeah, you all right? Yeah, good, thank you. Yeah, not too bad.
กูได้แล้วบัดนี้
บ่รู้ผู้บ่าวเลานี่ล่ะ
น้ำยางหมาตัวนั้น เข้ามาเลยพี่ อุ้มหมาขึ้นนี่ไปนำไปจับ
<laughs> นางมักจักกอดากมัน พ่อปู่ว่าน่ะ ถ้าอั่นมันนั่นสุกแล้วถ้าไปเก็บเอาเด้อพะนะ ทั้งลูกไผ่นี่อยากเก็บตั้งแต่มันดิบๆพู้นรอคำสั่ง ถ้าสุกแล้วมันจะมีเม็ดข้างในนะคะทุกคน
มันเข้าไปเก็บต้นพูนเขานะ
ตัวทางเหนือที่ ตัวมันง่ายแล้วก่อน เออพาดน้ำ พาน้ำให้เพิ่นบ้างแหน่ น้ำกักซากอยู่ เขาขายแพงซะเดะมื้อนั้นบ่อยู่ฟาร์ม farm shop Farm shop they they sell about five pound five pound little bit not this much เอ๊ะ น้ำตักมืออยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพี่น้องเอามามา ตกกักซากปะ เดี๋ยวพ่อเก็บ เห็นบ่ กับน้องนนท์มื้อแลง น้ำลายไหล มีพริกเกลืออยู่หรือว่าแม่เอามื้อแล้ววะ อืม
มีที่คิดว่า คันบ่เบิดแล้วเด้อ
ถ้าเก็บต้นนี้ก็พอแม่ มื้อหน้าค่อยมาเก็บใหม่ ทุกคน ดูนะคะนี่นะดูอันนี้ <laughs> หลายป่ะพี่น้อง ไปกันที่ละนี่นุชจะพาไป ตำใส่ปลาแดกแซ่บๆนะคะ ใส่บักพริกดิบนะคะทุกคน แล้วก็ เดี๋ยวจะพามึง อ่าคลิปที่เราตำนะคะ สำหรับวันนี้นะคะทุกคน ดูสิคะดูดูดูสดๆจากสวนนุชจะกินให้มึง กินให้ดูนะคะ อืม สม มีให้พริกเกลือกันแป๊บนึง อืมมา เคยห่อเกลือพร้อมมือนี่ ห่อเกลือมันเราทิ้งไว้นี่พร้อม นี่นะคะทุกคน
อืมประตู
กัดก่อน นี่คือบังย้อมเลยแหละ มา นี่นะคะ กินมัน อืม เปรี้ยว อืม ผมลมพัดนะคะ ข้างนอกลมลม เอาคำหนึ่งนะคะทุกคน อ่า
ปิดฝาปิดฝาปิด
เว้ย สำหรับวันนี้นะคะ สมลายพี่น้อง ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย